สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวทรายจะมาเปิดเหรียญรุ่นพยัคฆ์มหาเศรษฐีนะคะ เป็นงานบุญกฐินปี 2564 นะคะ วัดแคสุพรรณบุรีนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อพัฒน์นั่งพานนะ อ่ะ เดี๋ยวแกะแล้วก็คะให้ดูกันนะคะ โดนกล้องสั่นนิดหน่อย เดี๋ยวแกะจากท้ายแล้วกันนะคะ อันนี้แกะซีลเลยนะ เดี๋ยวทรายจะลงคลิปค้าให้ดูก่อนนะคะ ก่อนจะไลฟ์สดนะ ลูกค้าสามารถปิดลุ้นได้ ปิดด่วนได้ลุ้นละ 450 นะคะ อ่ะ แล้วเดี๋ยวก็จะแปะเลขนะคะ เดี๋ยวเอากล้องออกมาก่อน นี่นะ ไม่ได้เอาตะกร้ามานะคะ กล่องเขียวๆแบบนี้นะ เดี๋ยวทรายจะเอาออก การันตีหน้ากากทองคำ1นะคะ แล้วก็เนื้อเงินอีก2นะ นี่ อันนี้เป็นใบรายการ อ๋อ ได้สติกเกอร์มาด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้ใครที่ประมูลนะคะ เดี๋ยวทรายจะแจกเหรียญสัมมนาคุณยกลังนะคะ ที่เข้ามาร่วมประมูล อ่ะ นะคะ100ลุ้นนะคะ ตรงหน้านี่คือ100ลุ้นนะ เทออกมาหมดแล้วนะคะ มีเนื้อเงินซาตินนะคะ ลงยาแดงหน้าหลังหน้ากากทองคำ เนื้อเงินซาติน ลงยาธงชาติ หน้าหลัง อันนี้น่าจะเป็น มีนวะลงยาแดงหน้ากากทองคำด้วยนะคะ20เหรียญ อันปาก้าซาตินลงยาแดงหน้ากากทองคำอีก30เหรียญนะคะ ในนี้รายการสัมมนาคุณจะเป็นกระไหล่เงินนะ เดี๋ยวดูก่อน รายการที่33 34นะคะ จะรุ้นเหรียญทองคำด้วยนะ นี่นะคะ ใบรายการตามนี้เลยใครอยากได้ใบรายการเนาะนี่การันตีเนื้อเงิน3หน้ากากทองคำ1นะคะ หน้ากากทองคำนะ มันจะแบ่งเป็นทองแดงซาตินหน้ากากทองคำทองเหลืองซาตินหน้ากากทองคำนะคะ แล้วก็ทองแดงมันปูหน้ากากทองคำนะ แล้วก็ทองแดงรมดำหน้ากากทองคำ ชนวนผิวลุ้งนะคะหน้ากากทองคำ เนื้ออันปาก้าหน้ากากทองคำนวะหน้ากากทองคำแล้วก็เนื้อเงินหน้ากากทองคำนะไม่รู้ว่าจะได้เนื้อไหนนะคะใบรายการตามนี้นะเดี๋ยวเราเรียงก่อนนะคะเรียงก่อน ใครอยากปิดด่วนนะคะรุ่นละ450ถ้าใครไม่อยากปิดด่วนก็เดี๋ยวรอประมูลนะคะคืนนี้นะคืนนี้ รุ่นนี้นะคะเป็นงานวัดแคนะคะลูกค้าสามารถเก็บได้นะเป็นงานวัดนะคะเพราะว่าเป็นเหรียญกฐินของงานวัดแคนะแต่ว่าปลุกเสกโดยหลวงพ่อพัฒน์เป็นเหรียญหลวงพ่อพัฒน์นะคะปลุกเสกที่วัดห้วยด้วนนะถือว่าเราได้ทำบุญ2ต่อเลยนะคะ จำนวนการจัดสร้างทั้งหมด250ลังเท่านั้นนะคะไม่ได้เยอะเลย งานวัดแคที่ผ่านๆมานะก็ มีหลายรุ่นนะคะมี2หรือ3รุ่นนะถ้าใครไม่แน่ใจเหมือนกัน งานวัดแคก็ตามเก็บได้นะคะ นี่นะคะเทรวมหมดแล้วนะเพราะว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่าเหรียญไหนเป็นเนื้อเงินนะเพราะว่า เขาก็ไม่ได้ทำแบบรัดยางมาหรือว่าอะไรอย่างนี้นะ เดี๋ยวรอเรียงจนจบก่อนไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า มีรัดยางหรือเปล่าไม่น่าจะมีนะคะงานวัดแคเขาน่าจะ ใส่แล้วก็คะมานะ ไม่น่าจะมีรัดยางมา2 4 6 8 10 12 14 16 18 19แถวละ19นะคะ5แถวอันนี้เศษก็จะเหลือ5นะคะครบ100เดี๋ยวทรายจะแปะเลขก่อนไลฟ์นะคะแปะเลขก่อนไลฟ์เนาะ เดี๋ยวอันนี้จะเอาไว้แจกนะคะสำหรับใครที่ ร่วมประมูลมานะคะอ่ะนะคลิปนี้ลงแล้วนะคะลงไว้ก่อนนะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างเหรียญจริงกันก็ประมาณนี้นะคะเหรียญนั่งพานสวยๆเลยนะ